อ่ะโอเคครับท่านผู้ชมก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมเนาะยินดีก็สู่รายการ จี จี โอ ที วี ด้วยนะครับผมเนาะก็วันนี้ทางเราจะมาทำคลิปประชาสัมพันธ์หน่อยละกันนะครับผมก็แน่นอนสำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้ากลุ่ม Facebook ครับผม Sword Art Online Variant Showdown กลุ่มสังคมไทยนะผมก็สามารถเข้ามากันได้เลยนะผมหลักๆก็กลุ่มนี้นะครับก็จะเหมือนกับ Discord ที่ผมเคยสร้างเลยคือก็จะมีการปล่อยข่าวหลุดนะครับมีการโพสต์อัปเดตข่าวสาร ผ่านกลุ่มนี้เลยนะครับแล้วก็ มีการพูดคุยได้นะครับผมโพสต์วิดีโอได้ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำเป็นโพสต์โดยเฉพาะนะผมเนาะแล้วก็สามารถ แชร์กาชาได้ว่าเราเปิดอะไรได้บ้างนะครับก็อยากจะบอกว่าใครที่สนใจอยากจะเข้ามาก็เข้ามาได้เลยนะครับอยากจะบอกว่ากลุ่มนี้คือเพิ่งสร้างได้ตั้งแต่เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาแล้วนะผมก็ใครที่ใครที่สนใจก็เดี๋ยวจะทำการทิ้งลิงก์ตรงตรงแสดงความคิดเห็นให้นะครับผมเนาะก็ฝากด้วยละกันนะครับผมเนาะก็ตามนั้นแหละอืม